ครับผมเรามาอัปเดตกันต่อนะฮะหลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้กล้องผมมีปัญหาในเรื่องของ โฟกัสภาพบ่ชัดนะฮะก็ คงจะใกล้เวลาจะต้องเสียตังค์ทำแล้วนะฮะ มันใจมาหลายปีเนาะสำหรับกล้องตัวนี้ ตอนนี้เรามาอัปเดตกันต่อครับหลังจากที่ตะกี้นี่ผมได้อธิบายไว้ว่าอัน ในการขุดเฟส3นะฮะจะมีการขุดจากร่องน้ำเดิมเข้ามาเป็นน้ำลึกนะฮะแล้วก็จนมาถึงมุมธงนะฮะจุดที่เป็นมุมธงตรงนี้สีฟ้าก็จะเข้ามาสู่เขตน้ำตื้นนะฮะ ด้านหน้านี่ก็จะเป็นน้ำตื้นลึกประมาณ1 เมตรนะฮะ แล้วก็จนมาถึง ธงสีชมพูตรงจุดนี้ ก็จะเป็นเส้นแนวของถนนรอบเกาะนะฮะ แล้วก็เข้ามาทางไหนฝั่งจากธงสีชมพูเข้ามา4 เมตรจะเป็น ถนนฝั่งซ้ายนะฮะแล้วก็เข้าจาก ขอบถนนฝั่งซ้าย4 เมตรเข้าไปทางไหนแห่งประมาณ6 ถึง 10 เมตรก็จะเป็นพื้นที่ เรียบนะฮะแล้วก็มีร่องน้ำกันดิน slope ลงกันน้ำทะลักลงนะหลังจากนั้นก็เป็น slope ขึ้นเป็นกล่องดินเนินสูงเต้าที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็เท่ากับว่าพื้นที่ที่เป็นป่าบัวแล้วก็ป่าไข่ตรงนี้นะฮะ ก็ต้องโดนถมไปตัวนะฮะเพราะว่าลักษณะของการถมจะเป็นรูปตัวยูเป็นเกือกม้านะฮะก็เริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะฮะ วิ่งมาหาผมแล้วก็อ้อม ด้านหลังนะฮะด้านหลังโค้งอ้อมไปฝั่งทิศตะวันออก แล้วก็ ไปจะลดแหมจุดหนึ่งเป็นรูปตัวยูเกือกม้า ก็ ถือว่า เฟสที่3ครับดำเนินเรียบร้อยนะฮะเริ่มดำเนินละ ก็ สำหรับอัน ในการอู้คุยกันตะกี้นะฮะนอกเหนือจากหัวหน้าวราริชัยสารอยากจะให้ มีการปรับพื้น ของดินให้เรียบ เหมาะแก่การพัฒนาต่อได้โดยตีบ่ต้องใช้งบ มาปรับดินใหม่แล้วก็จะมีการเรื่องการขอหน้าดินเอาไว้สำหรับ ไปพัฒนาในเรื่องของการเพาะปลูก แปลงผักเกษตรปลอดภัยแล้วก็เป็นการเพาะกล้าไม้เพื่อที่จะฟื้นฟู พื้นที่สีเขียวหรือมาปลูกต้นไม้ให้กับบนกล่องดินกล่องนี้ในอนาคตตัวนะเพราะฉะนั้นหน้าดินก็มีส่วนสำคัญเหมือนกันเพราะฉะนั้น ทางกรมชลก็จะพยายามขนกล่องดินหน้าดินเอาไว้ให้เขตทำลาได้ไปเพาะกล้าไม้เพิ่มเติมตัวนะแล้วก็ที่สำคัญผม ได้ขอให้ ผู้รับเหมาหรือช่างนะฮะ โดยเฉพาะช่างเป้านะผมอาจจะขอ ให้เป็นขุดเอา ต้น ไข่น้ำบางต้นนะฮะที่สามารถ ขนาดที่พอจะขุดขนได้นะฮะเพื่อที่เขาจะเอาไป เพาะขยายพันธุ์หรือว่าเอาไป ลองเพาะเลี้ยงดูนะเพราะว่าไข่น้ำมูนี่นะถ้าเกิดมันถมโดนถมไปแล้วผมคิดว่ามันน่าเสียดายฮะแต่ถ้าเขาหาพื้นที่ที่เอามันไป ลง ปลูกใหม่นะอาจจะเป็น พื้นที่แหล่งน้ำตื้นในหนองนี่ก็ได้ครับ อาจจะขุดแล้วก็เอามาวางไว้ในจุดที่เป็นแหล่งน้ำตื้นนะครับและบางส่วนอาจจะไป เพาะขยายพันธุ์เอาไปวิจัยดูนะฮะในเขตห้ามล่าผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์อยู่นะแล้วก็ต้องขอขอบคุณช่างเป้าแล้วก็ทีมงานของกรมชลครับว่าก็ได้รับปากว่าเดี๋ยวจะพยายาม เอารถแมคโฮตัก ใส่10 ล้อเอาไว้ให้นะฮะก็อาจจะบ่ใจทุกต้นนะฮะอาจจะเป็นเฉพาะต้นที่เขาสามารถขุดได้นะ ก็ อย่างน้อยก็ถือว่า สักนิดสักหน่อยก็ยังดีนะครับผมก็ถ้าจะได้ก็อย่าลืมคอยติดตาม การทำงานของกรมชลประทานกันต่อไปนะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ G-Folk ด้วยนะฮะว่าจะพยายามอัปเดตเก็บข้อมูลการพัฒนาหนองเล็งทรายครั้งนี้เอาไว้ให้ ลูกๆหลานๆได้มาพอมาหันกันด้วยว่าการเปลี่ยนแปลงของเขาหนองเล็งทรายครั้งนี้จะเป็นจุดสำคัญเลยนะฮะในการพัฒนาไปในข้างหน้าก็ถ้าจะได้กับเป็นกำลังใจให้ตัวครับสำหรับที่นี้ต้องขอลาท่านผู้ชมกันครับสวัสดีครับ